เพื่อนเพื่อนคิดถึงบรรยากาศแบบนี้เนาะ
หวานกินตรงเว้นกินน้ำต้มน้อย
Good morning.
เนี่ยอ้วนเพราะของหวานเนี่ยกินข้าวแล้วกินหวาน
อืม
กินข้าวแล้วใจจัง
ก็ร้อนจริง
ให้ไปให้ตัวเอง ขี้ข้านดูแล
กลิ่นหอมมากเพื่อน
ยี
แดงเขากินกันแล้วทอดก็ได้เนาะ
เนาะสงกรานต์เนาะ เจอกันเด้อ
พอถึงเราพอถึงเราเดี๋ยวจะ
หืม
อีหยังสงกราร
พาไป
หืม
เดี๋ยวจะพาไปกินอยากไปกินเขา
สงกรานต์นานแท้ละปีใหม่
อืม
อยู่
พักเขา
เทิงเขา
มัน
แล้วเขาเจอ่ะโอ้
ช่วงใจนะ
อ๋อ
อืม
แล้วไปกินกัน
แน่นึกว่าอยากไปเที่ยวเขาค้อ
บ่ไป
เดี๋ยวพาไปกินเบียร์สักหน่อย
นอนอยู่นึกว่าเสียงอะไรครับ สะเทือนอ๋อออกกำลังกายครับ
มาช้าไง
มีลูกมีลาบไหม
มีลาบแน่วันเนี้ย
เช้าเช้าฟิตฟิตครับ
ผอมไง คนจะผอมค่ะ
คนจะหุ่นสวยมาจ้า
เท่าไหร่เนี่ย
63.8 นะคะ
63ครับ
ลงมาประมาณ4 ขีด
ขึ้นกิโลครับ
กินไป2 โลเมื่อคืนเนี่ย
เดี๋ยวจะมาพามาดูกับข้าวเช้านี้นะครับ ตื่นมาก็หิวเลยเพื่อน <laughs> มีข้าว ผัดกะเพราคลุกแล้วก็ปลาแดงครับแล้วก็พริกน้ำปลาแล้วก็อันนี้เป็นผัดมะเขือนะครับ เดี๋ยวจะมาลองชิมกันครับ ต้มอะไรเนี่ยต้ม มะระ
มะระ หมูสับ อย่าเป่า
สดน้ำซุปร้อนๆครับหอม ได้เวลามาลองชิมแล้วครับ
ได้เวลากินสิคะ
กับข้าวเช้าครับ เราต้องประมาณนี้ครับ นี่ พริกน้ำปลาโรยสักนิดหนึ่งครับ
จริง
เดี๋ยวทีมงานกินข้าวกันก่อนครับ
เชฟ
ข้าวผัดกะเพราคลุกแล้วก็มะเขือผัดครับ
ขอตัวไปนอนดีกว่า ไปผัดมะเขือ
<laughs> ปลาแดกนิดนึงครับ เดี๋ยวเราไปลองชิมกันครับ
รวมกันที่ใดนี่โอ้โห ปลาอีฮือ เรียกปลาอีฮือ
Good morning Good morning
ถ้ามองไม่นิ่งอ่ะ
นึกไม่ออกอ่ะ
กินอะไรครับ อ๋อ
ต้ม
Breakfast Breakfast
เช้าเช้านะครับ
หวัดดี หวัดดี
ใช่
มีน้ำสะอาด
อ่ะ
Hi Good morning
เออ
เปลี่ยนประเทศเฉย
ข้าวค่ะจะอาบแล้วครับ
เมื่อคืนอยู่ไทยเช้าตื่นมา เปลี่ยนประเทศเลย
ไม่ได้ฟ้า
ข้าไม่รีบ แค่เหนียวตัวเฉย
สบายใจวันนี้แม่สบายใจ แต่งตัวสวยแต่เช้าเลย
ๆโอ้โหห้องตัวเองแอร์เย็นมาก
ต่อ
เนี่ยอ้วนเพราะของหวานเนี่ยกินข้าวแล้วกินหวาน
อืม
กินข้าวแล้วใจจ้อย
ก็ง้อต้องกิน
เจ้าวางน้ำดีอ๋อ หนูอ่ะ อืมใช่ได้เด้อ
เขาช่วยหัวหน้าตายดอก
เห็นมีเนื้อมีหนังเออมันจะดูเออมีสตางค์
คนแม่นดอก บ่แม่นดอกมีอายุน้ำเกี่ยวกับมีอายุน้ำ
กินแล้วก็นั่งไง
เออแม่น
กินเราไม่ได้ออกน้ำไม่ได้เลย
เดี๋ยวได้กินข้าวอ่ะ5 นาทีกินขนม20 นาที
นั่งหลายมันก็ลงพุง
ก็นั่ง แล้วก็กินกาแฟ ถามหน่อยแป๊บนึงป้านั่งก่อน ป้านั่งโอ้ยกู
อืม
พี่แป๊บนึงได้ไหมขอเข้าห้องน้ำก่อน
เผ็ดมากครับ
เผ็ดเลยหนูตอนแรกยายจะผัดไทย
เผ็ดหรือเมื่อคืนแกไม่เผ็ดกว่านี้หรือ
ผัดไทย
เออกูว่าไม่ค่อยน่าจะเหมาะเท่าไหร่กูก็เลยเปลี่ยนเป็นผัดกะเพรา
พี่กินอย่างเดียวเลยไม่คุยกับ ท่านผู้ชมเลย
คุยแต่บ้าง
เช้าเช้าขอกินข้าวก่อนครับไม่ไหว หิว
กินข่อยก็เลยใจเลย
คู่ครับต้นหอมกับข้าวผัด
เขา ตักจากหม้อยาตู้เย็นน่ะ
หนูก็หุงเพื่อไง เพราะว่าตอนที่มาหุงคือตัวเองหิว
หิวที่แรกแม่ก็จะกินตอนย้ำซิมเลยไปกินไอติมดิ เจอไอติมอ่ะ
นั่นแหละนิสัยเขาอะ
กินไอติมเราอ้อมเอาขนมนี่มาพอดีก็กินขนมนี่สองแผ่นกินน้ำมันก็อิ่มแล้วเนี่ย
แล้วป้าแป๊บนึงดิ มีน้ำใจเนาะ
เอากินแล้วมันฟูแล้วพวกแป้ง
อืม
กินน้ำไปแก้วอยู่แล้ว
อยู่สำหรับกระเพาะเจ้าข่อยบ่อยู่ดอกกิน เดี๋ยวก็จับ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 นั่น
หนูก็ไม่รู้หรอกค่อยกินที่หนัง
เกี่ยวเหียนยังกินดีกินเม็ดเม็ดเม็ดอ้วนขนมกินของคบเคี้ยวเนี่ยนะ
ย้ายไป
ลวกหมอกไปแล้ว
อยู่แรง
ไปชมอะไรบ้าง
เป็นไงครับ
เรียบร้อย สบายท้อง
โอ้เผ็ดแต่เช้าเลย
หวานกินตรงเว้นกินน้ำต้มน้ำไม้ เขาไม่ได้กินพริกเลย ต้มเจียนะ
กินหน่อไม้เยอะ
เขาว่าเหลือแรงแรงอะไรกิน
กลับต้องกลับแค่หน้าแต่เมื่อคืนแล้วทำไม
จุกไงอืดไง
ไม่เออหลับเลย หลับหามุมบ่หัวมุมบ่กระดิกเลยดึงมาโฮมที่ไหนก็อยู่อย่างนั้นวะ
กูก็หลับเมื่อคืนนะ
ป้ากระทาเดียว
นอนบ่ดิ้นบ่หยังเลย
ป้ากระทาเดียว
แต่ปกติจะดิ้น
ก๊อปปี้เข่าป่าอยู่ทางนั้นเลย
นาเวียนก็หลับหนูก็หลับ
ตีสี่ โอ้ แต่มันหลงอยู่แล้วมันแอร์เย็น
มันเพลีย อย่าลืมเตือนพี่แมงดา
ไปจิบกาแฟเมซอนบรรพตก่อนอีกหนึ่ง
กูจิบไปแล้วตื่นมา
บรรยากาศที่บ้านครับ เก็บอะไรครับ
เก็บผักครับ
กะเพราเยอะมากครับ นี่ ของโปรดเพื่อนๆมะละกอครับ ดกมาก เพื่อนเพื่อนคิดถึงบรรยากาศแบบนี้เนาะ ทั้งหลังเราจะเป็นทุ่งนานะครับ ได้ยินเสียงเขาสูบน้ำอยู่นะเพื่อน
ไปขวดเลย
ข้างบ้านนะครับอันนี้หลังบ้านป้านะก็จะเป็นต้นมะม่วง แล้วก็มีมะนาวนะครับ ต้นแค ดกกับมะนาวปีนี้
แต่ไม่ดูอยู่เลย
พี่เลศเอาไปไอเนี่ยนะอร่อยมากเลยเอาไปทอดอ่ะ
ส้มหอมหอมลืมเลย
เอาไปทอด แล้วแกก็ใส่
ปลาร้าครับ
เนี่ยนะไปใส่
ทอดโอ้ยแซ่บหลาย
ใช่แกเอาไปทอดอร่อย
อืม
ใส่พริกแห้งแล้วก็บีบมะนาว
นี่จะไปขายได้หลายร้อย
อย่างดีเลย
เยอะมากครับ
เป็นพันเป็นพันมั้ง
เป็นพันนะไปขายจะทำเอาไปทำพริกปลา
นึกว่าไม่ต่ำกว่า2,000นะนี่ปลาร้าน่ะ
ทำพริกปลาร้าก็ได้นะพี่พริกปลาร้าก็อร่อยครับ
โอ้ยยกไม่ไหวเลยนะ
ใช่
โอ้
ให้ไปเฮ็ดเอาเอง ขี้ข้านดูแล
กลิ่นหอมมากเพื่อน
หยี
แดงที่เขากินกันแล้วทอดก็แดงเนาะ
แดง ชอบยืนแน่เลยเส้นขึ้น
ไม้มันไม้ไหน
มันหน่อยๆตัวกระป๋องหน่อยหน่อย
ขึ้นโกรธนะ เนี่ย เส้นขา
อันนี้เป็น มะนาวครับแล้วก็
เขาจะโฟกัสวิดีโอหรือเปล่า
กะเพรา แล้วก็โหระพาครับ
มา มาบ้านเยอะแยะของ
ของกินที่บ้านเยอะครับ เพื่อนเพื่อนเห็นภาพแล้วต้องนึกตามนะ
นี่ต้มหัวปลานี่
ต้มหัวปลาร้าครับ
เดี๋ยวอุ้ยกะทิ ใส่ใบมะกรูดเข้า ใส่หมูกระดูกที่โครงอ่อน มันแซ่บ ปากดงนี่เรายังมีแค่นี้
เหมามาเลยเนี่ย
เหมาเลยแกแจงเหมาเลยไม่เหมาเลย
กินข้าวโพดกันบุ้มีข้าวโพดผิดหวัง
มีมั้ยมีมั้
ข้าวโพดปิด
ข้าวโพดปิดร้านนี้ไงตรงนี้ไงต้มไง
ตรงเนี้ยหน้าวัด
มาเที่ยวหาคุณครับ
ยูทูบเบอร์ไปหลังคนละกล้อง
คุณเดี๋ยวเพื่อนจะงงว่าคืออะไรคือหญ้าครับหญ้าตายายประมาณเนี้ยครับ
ยาย
ยายน้องแม่
ยายว่า
เพื่อนบอกว่าเหมือนง่วงนอน บอกฉันหนัก ไม่ง่วงนอนกูง่วงจริง
ส้มนี่มาจากชัยนาทนะครับ
เอามา
อืม
เออโรงเรียน มาว่า
นี่ทีตื่นไหวนะที่เล่น เปิดกันนั่งเขาเตียงเลยไปไหนก็ง่วงแรงง่วงอยู่เลย ฉันกูนอนกูจะไม่ได้เบิ่งลูกหลานกูเอากัน
เปิดทีวี
มากเลย
แก้วหอมมันปลูก
กันกินมัน
เอออีว่างานน่ะ
แปลงร่างหมดเลยเนี่ย
เอาใส่ถุงเลย
ไม่ใช่มันลิ้นแปลงร่างหมดเลย
ที่ได้
นั่นก็ตา
ปลูกคันบ่มีหัวก็เอาต้นดองกินกว่า
พยันไม่หัวมันต้องมีอายุของมันนะ
ลองเอา มันหลายหลาย
ก๋วยเตี๋ยว
งานบ้านข่อยงานหลาย
เต้
บ้านข่อยข่อยว่ากูก็ไม่ได้กินหมกมุมหมกม่วงมึงวัน นอนบ่ได้อะ นอนบ่ได้มันตอมโตเนาะ
บ่เป็นคนอื่นกัน เนี่ย
มาจะกินกัน
อันนี้ห่อกี่บาทครับ
10 บาทครับ
เยอะมาก
สวัสดีครับ ก๋วยเตี๋ยวโบ๊ท
เดี๋ยวสวัสดีค่ะ
โอ้ย เป็นนุ่มหรอก
ยายที่ย่าวะ
บรรยากาศ
เลี้ยงญาติก็ถูกแล้วนะ
พักมันเถอะ
เดี๋ยวเอาหันไปทาง
ไม่งานอ่ะ
ไม่ได้บังคับไปเด้อไปได้ก็ไปไปรอเนาะ พอคนเห็นงานเขาก็เข้าใจป่ะล่ะ บอกแจ๊นี่ ไปแม่มื้อนี้ไปประทันหรอกไปเผาไปทันไปทันไปพวกคนหา
ต้องกินมือครับรุ่นนี้ถึงจะแซ่บ
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวประกันมีจะมีปัญหาเขาบอก
คุณแซ่บปะ
ฆาตกรรม
อืม
ยันเขาว่า
ก็มันหลาย
ขาวประกัน
แม่น
คนนี้มันขาวประกันไง
ก็ชอบอยู่กับยาย
ยายมันบอกตามผู้เฒ่าที่แม่บอกคือ
จับน้องหันน้อง
ยายพ่อหนูพ่ออูมันคืออูพ่ออูท้องไห้กันโกโก
ขึ้น
เคนนะมันก็เดิน
คิดถึงยายไงพี่
ไปบ้านไปบอกเขาว่าพอมันตายแล้วนะเขาเวทนามัน
คุณกิ้งอย่าง
ที่นี่พอ
แสบเลยเนี่ย
ยายพี่ก็เสีย80 กว่า
เน้นนะให้ดับไฟเนาะให้ดับ เขาจะเอาใส่ไฟโอ้ยมันกลางแขนเลยก้อนเอาเมน
แข็งแรงอยู่นะเนี่ยยายยังแข็งแรง
ทะลักเลยว่าอย่าเผาพ่ออย่าเผาพ่อโอ้อย่าเผาพ่อโอ้พ่อโอ้ร้อนมัน
คอยจำได้
มันได้แล้วแม่มาบอก
ตาย
ไป
เสียงดีแดงเนี่ยปลา
ไปขึ้น มันยังพูดคำเสียใจ
อยู่นี่ลมพัดดีมากครับ เย็นสบายครับ
ใช้ยี่ห้ออะไร
ก็ไม่รู้ดิ้นหรือไม่ดิ้นเราก็ตาม แต่ว่าเสียใจอยู่แต่ว่าคือเราแบบไปดีเนาะ ไปดีก็เห็นให้ลูกเนี้ยเสียเงินเสียทอง เสียใจหน่อยโอ้ยมันช็อกแล้ว นี่แหละเราก็โทรไทยเพราะว่า ตัวน้อยตายเขามา
พ่อหนูเหรอคะพ่อหนูเสียนานแล้วแต่ว่าพ่อหนูเกิดปีมะโรงปี 2495
มีผู้จักไอ้นั่นจักก็ปี
ปีมะโรงค่ะปีงูใหญ่
เก็บอยู่น้าแก่มานั่งเออเออ
นี่ก็แก่ที่ของ
ไม่แก่ก็คือเจออายุน้อยกว่าคุณอ่ะ
80เพราะว่าตาเทียงแม่
ก็คือไฟดัน
มันเกิดพร้อมตาเทียง
แม่นแล้วคนป่วยเนาะ
เพราะว่า
69
น้อยนั่งหู
ปีเนี้ย69ถ้าเกิดยังอยู่นะ69
โอ้เสียหน้าหรอพ่อ
มีเรื่องตายเพราะว่ายี่แต่งตายตัวคนของน้อง
2550
เออนั่นตัวละมัน
แม่ปี
นี่ก็ไม่ได้เอาเครื่องไฟ
แม่แก่กับพ่อปีนี้
แกก็ไม่ได้เอา
แม่ปีกระต่าย
เอาเครื่องไฟวัดน้องๆนิ่ง
งานศพมันเป็นเขาเรียกว่าละลืมแล้ว
รอดโทรศัพท์เร็ว
ไปเอาของ
เอากินอยู่
อ๋อเขาอยู่ที่
ไก่ย่างส้มตำครับ
ไม่ละ10นะ โอ้ผมไม่ละหาดอกมั้งโอเคโอเค โอ้แน่นอน เนื้อหนังอะไร
แซ่บไหม
เขากินไม่ได้
เดี๋ยวเย็นนี้ไปเจอเมนูจุ๊บแจงครับ
กินไปให้อิ่มกินไปให้อิ่ม
ครัวแล้วแต่ใจครับ แล้วแต่ครับมีอะไรก็ทำนึกจะทำอะไรก็ทำครับ
กินจากนี้ไปให้อิ่ม ตั้งเหนียวไหม จะได้ไปตัดที่บ้านได้อีก แต่ว่าห่อนอยู่นะอ่อนดีนะ โอ้พอหาบาท
เป็นไงแม่รสชาติครับ
พอหายปุ๊บ
ไม่หวานมากปิดคลิปไปก่อนนัวเลย
เนาะสงกรานต์เนาะ
โอ้ถึงเราก็ถึงแล้ว
อย่างสงกรานต์
เดี๋ยวจะพาไปกินอยากไปกินเขา อยู่
เขา
เขาเจ๊อ่ะโอ้
แม่นึกว่าอยากไปเที่ยวเขาค้อ
บ่ไป
เดี๋ยวพาไปกินเบียร์สักหน่อย
บ่สงกรานต์เขาเงินบ่มีอหย่างล่ะเสีย ท่านบ่มีอหย่าง สงกรานต์นะไปเที่ยวกันสักรอบเนาะ
เออได้
ข้ามนางไหวเออ
เลี้ยงเบียร์น้ำเด้อ
เออ
เลี้ยงเบียร์น้ำเด้อ
บ่อย่างบ่อย่าง
เอามาข้าว
อยู่ที่ห้องกันเนอะ
เช็คโซเชียลอ๋อ500 วันมาได้ จะมา บอกเด้อ
รักษาสุขภาพ
มันมาใส่สงกรานต์มาเที่ยวกัน
กิน
สงกรานต์
เที่ยวกันไป
นานจัง
ไปไหว้พระอะไรก็เลยไปเลย
โอเคได้
เลยไปเขาคอเลยพอดี
ไป
ไปขึ้นเขาเพิ่งบอก
ว่าบอก
ไปกินเบียร์ไปกินหมูกระทะ
ไข่โพด
ยาหมูเชียงมันกินได้เนาะ
เอาความจริงก็จะมูไม่ไกล
อยู่ร้านอยู่บ้านเยอะหมดยังไง
ไกลไกลสำหรับบ่ายเนี้ยไกลมาก
กินเขาหลาย
ทอดหลายตัวก็ทอดตัวหลาย
กินอาหาร
กินหอดอยู่กับต้มกับต้มซื้อมาเนี่ย ต้มซื้อมาอยู่มาอยู่